มาเด้อจ้า มื้อนี้กินข้าวเที่ยงกับลาบหมูแซบๆนัวๆ ถ้าเฮ็ดแบบนี้เนื้อมันจะเนียน
นี่ตับหวานครับพี่น้องนี่ ต้มสุกเรียบร้อยโอ้ยโอ้
ป๊าดพี่น้อง เป็นลาบหมูที่จริงใจ แต่ว่าอย่าฟ้าวเด้อ แจ่วมันบ่ทันได้ทั่ว
ปลาเอาใส่ถุงแล้วไปหาขายนำบ้าน
ถุงละจักบาทล่ะคะ ใส่เสื้อไว้ตำสิกินหมด
ครั้งแรกคันโอ้บ่หมดครับ มันโพดเกิน
มักอยู่ลูกเอ้ย โอ้คำใหญ่กว่าเนาะเอา
โอ้ย
สุดยอดพี่น้องมาแล้วครับแซ่บ